ถ้านึกถึงเวียดนามกลางก็ต้องเป็นที่นี่ดานังทริปนี้เรามากับ วาย เค ที Travel นะครับ นั่งเวียดเจ็ตบินตรงสุวรรณภูมิถึงดานังเลย สำหรับเมืองดานังเนี่ยตอนนี้เรียกว่าเป็น เมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของเวียดนามเลยนะครับ ดูได้จากบรรยากาศที่นี่ ดานังเนี่ยเป็นเมืองท่าเนาะ การท่องเที่ยวก็เลยอยู่ริมน้ำส่วนใหญ่ อย่างที่ดานังที่ดังๆก็จะเป็นสะพานมังกรนะ ก็จะมีมังกรพ่นไฟบนสะพานช่วงเสาร์อาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ แล้วก็ใต้สะพานเนี่ย ก็จะมี การแสดงเล็กๆ เป็นการแสดงหุ่นกระบอกด้วย ซึ่งคนที่ดูก็จะเป็นคน local เวียดนามนั่นแหละ หนึ่งไฮไลท์ของเมืองดานังนะก็คือที่นี่ ฟองทา เป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์ ซันโตรินี ต่อไปเราจะมาที่วัดหลิงอิงนะ ไปดูเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่สุดในเวียดนาม อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือเมืองฮอยอัน เมืองมรดกโลก อายุ สี่ร้อย กว่าปีนะ เมืองนี้เมื่อก่อนเคยเป็นเมืองท่าอันดับต้นๆของเอเชียเลย แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากคลองมันตื้นนะ เรือใหญ่ไม่สามารถเข้าได้ เขาก็เลยย้ายเมืองท่าไปที่ดานังแทน นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม ดานังถึงเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา ไฮไลท์สำคัญของที่นี่ก็คือนั่งเรือกระด้ง เดี๋ยวเราจะพาไปนั่งเรือกระด้งกัน อันนี้คือท่าเรือ
Quá cho ta mười tờ xanh.
เรือจอดรอลูกค้า
Lo handsome, khôi ngô, good. I love you Thailand, Vietnam.
โอเค Thank you. อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มือพายจะพูดไทยได้หมดแล้ว You can speak Thai.
Hello, welcome to Vietnam, Thailand.
ก็คือมานี่มาเที่ยวนี่ไม่ต้องห่วงเขาพูดไทยได้ สบาย จ่ายเงินไทยได้ด้วยนะ
A few moments later.
อันนี้ก็คือ <laughs> ฝีพายมันกว่านักท่องเที่ยวไปแล้วครับ ในระหว่างที่ล่องเรืออยู่ก็มีวิถีชีวิต ดั้งเดิมให้ดูอยู่ด้วยนะ ว้าว มาดูว่าจะได้ปลาไหม ตามประวัติ เรือด้งเนี่ยคือไว้ทำประมงเนี่ยเมื่อก่อน เหมือนว่าตอนตอนที่เป็นเมืองขึ้นนี่ก็ ตอนที่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนี่ต้องเวลาทำประมงก็ต้องเสียภาษีเยอะ เขาก็เลย เลี่ยงวิธีด้วยการทำ เรือกระด้งขึ้นมา อุ๊ยได้เหรอ อ๋อ แต่เดี๋ยวนี้เขาแบบเคลือบดีแล้ว ไม่รู้ว่าแน่นอน ระหว่าง ระหว่างพายก็มีการร้องเพลงปลุกใจ ที่เห็นอย่างนี้คือไม่ต้องกลัวตกน้ำนะฮะ ถ้าตกไปก็แทน ยืนได้ น้ำมันลึก เขาบอกไม่เกินเอวเอง เพราะฉะนั้นตกน้ำไปไม่ต้องห่วง มาที่เมืองนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คือจ่ายด้วยเงินบาทไทยได้เลย เรียกว่าเงินดอง พกติดตัวได้นิดนิดนึงก็พอเอาไว้จ่ายพวกแบบร้านชำร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาก็จ่ายเป็นเงินไทยได้ทั้งไกด์ทั้งชาวบ้านที่อยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวนะ เขาว่าจะจะพูดไทยได้นิดหน่อย อากาศที่นี่ก็ไม่ต่างจากบ้านเราเท่าไหร่นะ ตอนกลางวันก็เลยแบบ ไม่ค่อยเจอคนออกมาเดินเท่าไหร่เพราะว่า มันร้อนอะ ร้อนมาก สังเกตจะไม่ค่อยมีแบบผู้หญิงเวียดนามออกมาเดินตอนกลางวันเลยเนาะ มันร้อนจริงๆที่มันจะมีมันจะมีสองซอยนะขนานไปมันจะมีริมน้ำกับข้างใน ตอนนี้เดินริมน้ำไม่ไหวแล้วมันร้อนมากร้อนจริง ร้อนแบบร้อนกว่าไทยอีกเลยนะมันเดินข้างในดีกว่าเพราะว่าข้างในมันยังแบบยังค่อยมีแบบตึกสองฝั่งนะ ขนาบข้างมันจะร่มนิดนึง ดูทางก็จะ โล่งๆหน่อยเพราะว่า มันร้อนเลยไม่มีคนออกมาเดิน ส่วนใหญ่ก็น่าจะออกมาตอนแบบช่วงเย็นๆเนาะหลังสี่โมง แต่ที่นี้ก็จะมีแบบขายของอยู่ตลอดนะก็เป็นธรรมดาของเมืองท่องเที่ยวอ่ะ คือถ้าใครมาที่ที่นี่ก็คือถ้า no
Photo with me.
นะ โอเค นะ thank you นะ เนี่ยอย่างพี่คนนี้เห็นปะ คือถ้าแบบอยากลองยกหาบแบกของอยากใครอยาก cover เป็นชาวเวียดนามก็คือมาที่เนี่ยได้หมด มีทั้งชุดมีทั้งของผลไม้อยาก cover เป็นอะไรอ่ะ เลือกเอาได้เลยมีแถมช่างกล้องให้ด้วยครบ ด้วยความที่เป็นแบบเมืองโบราณนะอายุสี่ร้อยกว่าปี นี่ก็จะมีแบบบ้านเก่าๆอยู่เพียบ มีสิ่งปลูกสร้างเก่าๆอยู่ เยอะเรียกว่าทั้งเส้นเลยมั้ง นี่ถ้าเป็นถนนเส้นในก็จะแบบร่มหน่อยถ้าใครมาตอน กลางวันนะแนะนำโซนเนี้ยร่มไม่ร้อน แล้วก็ตกเย็นเราค่อยเอาไปเดินริมน้ำเนี่ยเราชอบแบบด้วยความที่มันเป็น ด้วยความที่เขาเป็นเมืองวัฒนธรรมนะ ก็จะมีแบบพวก ศิลปะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ แล้วพอลองกลับมาดูที่ไทย ทำไมเมือง เมืองท่องเที่ยวเราแบบว่ารายได้หลักมาจากนักท่องเที่ยวเนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะรายได้หลักมาจากเมืองท่องเที่ยวนะ แต่ทำไมบ้านเราไม่ค่อยมีแบบพวกศิลปะอะไรนี้ให้ดู เยอะขนาดนั้นนะ เออจริงๆควร แบบเมืองท่องเที่ยว เมืองแบบที่เป็นขายขายวัฒนธรรมนะควรจะมีแบบนี้มันเป็นของคู่กันแล้วก็แปลกใจว่าทำไมบ้านเราไม่มี นี่นี่ก็มี เดินมาก็จะเจออยู่เรื่อยๆอ่ะ ดูสิ เนี่ย โซนนี้ก็จะมีของขายของฝาก เยอะหน่อย แต่ตอนนี้คือ <laughs> หิวน้ำมาก อยากกินชานมไข่มุก เดี๋ยวลองเดินหาดูก่อน เห็นพี่ไกด์บอกว่ามันจะมีร้าน ร้านหนึ่งอร่อยมากก็คือ เดิน เลาะเนี่ยเลาะทางเดินเนี้ยออกไปเลี้ยวซ้าย สักประมาณห้าสิบเมตรเขาบอกอยู่ขวามือ เดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไง โอ้ร้านที่นี่ก็คือมีภาษาไทยหมดแล้วนะเพราะคนไทยมาเที่ยวเยอะ ไหนอะ นี่มัน ได้ห้าสิบเมตรหรือยัง ไกด์บอกว่ามันจะเป็นรูป ถ้วยชาไข่มุกเอ้ยไม่ใช่ถ้วยแก้ว เป็นรูปแก้วชาไข่มุก มีอยู่ร้านเดียว ก็น่าจะมีอยู่ร้านเดียวแหละเพราะตอนนี้ยังไม่เห็นสักร้านเลย ไหนวะ ที่จะถึงที่จอดรถอยู่แล้วนะ เอ้า <laughs> เมื่อกี้ถ้าใครเห็นคอมเมนต์มาหน่อย สงสัยเราตาถั่วจริงว่ะเมื่อกี้มองไม่เห็น เนี่ยรูปชาไข่มุก What menu you recommend recommend อ่าโอเค wait a minute เฮ้ยนี่ลำบูตันอ๋อนี่เงาะ อ่า coconut ไมโล อืม <laughs> อูหลง อ๋อ this one this one yeah
One.
yeah อ่า yeah same ไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งของดานังก็คือที่นี่นะ บานาฮิล นี่เหมือนฝรั่งเศสเลยไหม ลูกโลกนี่ก็คือ center นะ เฮ้ยถ้าใครหลงทางก็เนี่ยจำลูกโลกเอาไว้ ถ้ามาถึงที่เนี่ยส่วนใหญ่จะมาถึงประมาณ เกือบเกือบเที่ยงนะ เออตอนช่วงนั้นนะคนจะเยอะมากเลย ถ้าใครอยากจะไปบานาฮิลอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บานาฮิลถ้าใครอยากจะไปไอ้สะพานสะพานมือ โกลเด้นบิดอ่ะ เออ ต้องแนะนำว่าต้องควรมาพักที่นี่แล้วก็ไปตอนเช้าคนจะได้ไม่เยอะ เนี่ยตอนนี้เราก็กำลังจะ นั่งกระเช้าลงไปตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงพอดีตื่นสายนิดนึงแต่กระเช้ามันเปิดเจ็ดโมงนะก็คือถ้าใครมารอตั้งแต่กระเช้าเปิดอ่ะก็ แนะนำว่ามาตอนนั้นดีกว่าลงไปจะได้ไม่เจอคน จะได้ถ่ายรูปสวยๆกับสะพานแบบไม่มีคนเลย เห็นป่ะบรรยากาศตอนเช้าด้วยก็คือกระเช้ายังไม่มีคนเลย ยังไม่มีคนขึ้นมา ดูนะยังไม่มีคนเลยเห็นปะ มาเดินได้แบบชิวๆ เนี่ยถือว่าคนน้อยแล้วนะ ปกติที่คนเยอะกว่านี้ มาตอนเช้าอ๋อแต่สะพานมันก็ ไม่ไกลมากนิดเดียว ที่นี่ก็มุมถ่ายรูปเยอะเลยนะ สวยทุกที่ นี้โซนเปิดใหม่นะ ข้างในจะมีหนัง ห้า ดี ให้ดู